ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP หกร้อยแปดสิบสี่ ตอน ยาสมุนไพรเทวดาหลวงปู่สวง ในอดีตเราจะเห็นว่าหลวงปู่สวงนั้น นอกจากจะมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในเรื่องของการย่นระยะทางการเดินบนน้ำการให้โชคให้ลาภ การเปลี่ยนแปลงรูปร่างหน้าตา หรือแม้แต่การอยู่ในน้ำได้นานเป็นชั่วโมงแล้ว หลวงปู่ยังเรียกได้ว่าเป็นหมอเทวดาได้เลย ขอแค่คนไหนที่หลวงปู่ได้ทำการรักษาให้ ไม่มีคำว่าไม่รอด แม้แต่หลังจากที่หลวงปู่ได้ละสังขารไปแล้วก็ตาม จะเห็นได้จากคลิปหลายๆคลิปที่ผ่านมาว่า หลายคนที่ขอเรื่องสุขภาพ หรือโรคร้ายอย่างมะเร็งยังหายได้ บางคนหายจากการดื่มน้ำมนต์ของหลวงปู่ คุณวราพันธ์เป็นอีกคนหนึ่ง ที่ร่างหลวงปู่ส่ง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ให้ เหมือนปู่จะรู้ว่า คุณวราพันธ์มีอาการปวดท้องอยู่เป็นประจำ หลังจากที่ดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปแล้วอาการดังกล่าวไม่เคยเกิดขึ้นอีกเลย ซึ่งคุณวราพันธ์ลองทานของเผ็ดๆถ้าเป็นเมื่อก่อนจะปวดท้องมากแต่ปัจจุบันอาการปวดท้องไม่เคยเกิดขึ้นเลย และในปัจจุบันนี้ยังมีลูกศิษย์ท่านหนึ่งซึ่งเป็นหลานของอาจารย์สงวนผู้เคยติดตามหลวงปู่สวงมาก่อน ได้รับการถ่ายทอดวิชาต่างๆมาจากอาจารย์สงวน ซึ่งอาจารย์สงวนเอง ก็ได้รับมาจากหลวงปู่อีกทีหนึ่งนั่นคืออาจารย์แก้ว ที่ถือได้ว่าเป็นอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่มีวิชาเก่งกล้านอกจากนั้นอาจารย์แก้วยังมีความรู้เรื่องสมุนไพรรักษาโรค และออกไปหาสมุนไพรด้วยตัวเองด้วย ในคลิปนี้ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย จึงได้ขอให้อาจารย์แก้วเล่าเรื่องสมุนไพรต่างๆให้ฟัง และท่านยังเล่าเรื่องที่มีผู้ศรัทธาหลวงปู่สวงท่านหนึ่งที่ได้เจอปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ จากรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่สวงที่บูชามาจากอาจารย์แก้วในวันที่วัดเพลินเพชรทำพิธีบวงสรวงเปิดกระท่อมหลวงปู่สวงในวันที่ห้ามีนาคมที่ผ่านมา เรามารับฟังเรื่องราวทั้งหมดจากอาจารย์แก้วกันเลยครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็ มาที่วัดเพลินเพชรกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้กับตรงกับวันที่ สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เป็นช่วงก่อนงาน วางศิลาฤกษ์ ที่จะทำการสร้างโบสถ์หลังใหม่ของวัดเพลินเพชร วันนี้เราก็มาคุยกับอาจารย์แก้วอาจารย์แก้วสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องสมุนไพรต่างๆนะครับ แล้วก็ความคืบหน้าของการสร้างกระท่อมหลวงปู่สวง แล้วก็สถานที่ บำบัด ผู้ป่วยแล้วก็สถานปฏิบัติธรรมด้วย สำหรับตอนนี้เราได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วฮะที่
ช่วงนี้ก็ น่าจะ เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอืมแต่ผมมองเห็นภาพแล้วก็เออก็รู้สึกว่าพัฒนาได้เร็วขึ้นนะครับ ถ้าภาพที่ท่านเห็นนะครับภาพที่ท่านเห็นเป็นภาพนิ่งต่างๆที่เริ่ม เริ่มก่อสร้างมาจนถึง ปัจจุบันนะครับนั่นก็คือเงินของท่านส่วนหนึ่งนะครับที่ร่วมกันบูชาเหรียญหลวงปู่สวงห้าร้อยพรรษาประจำวัดทั่วจักรวาลนะครับแล้วก็บางคนที่ มีทุนทรัพย์น้อยหน่อยก็ร่วมบุญ ห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทอะไรตามกำลังศรัทธาของท่านนะครับก็นับว่ากระท่อมหลวงปู่สวง แล้วก็สถานปฏิบัติธรรม และสถานที่บำบัดผู้ป่วยนะครับก็ก้าวหน้าขึ้นมากเลยอาจารย์แก้วก็บอกว่า เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเออแล้วเห็นอาจารย์แก้วได้ส่งภาพมาที่ว่าไปหาสมุนไพรเนี่ยมันเป็นเอ่อพื้นๆเลยเนี่ยจะรักษาเกี่ยวกับพวกอะไรฮะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว พื้นพื้นนี่เกี่ยวกับเกี่ยวกับเส้นนี่แหละพื้นพื้นแล้วก็
เกี่ยวกับเส้น
จะมีเกี่ยวกับพวกสะเก็ดเงิน
อ๋อ
สะเก็ดเงินแล้วก็ เกี่ยวกับผู้หญิงที่ ที่เป็นโรคที่เกี่ยวกับผู้หญิงเนี่ยเรื่องอะไรตกขาวหมาดขาวอะไรเรื่องเลือดลมผู้หญิงเนี่ยอ่าอันนี้ดีมากเลยครับ
เลือดลมเนี่ย อ๋อ อืม
เขาจะไปปรับ ไปปรับ ธาตุในร่างกายเรา
อืม แล้วตรงนี้อาจารย์แก้วได้ได้ร่ำเรียนจากไหนมาหรือ
อันนี้ก็เคยมีพื้นฐานมาจาก ตากับยายพื้นฐานมาก็ได้ไปเรียนรู้ เพิ่มเติมก็จากครูบาอาจารย์บางท่าน
อืม
ช่วงหลังๆมานี่ ผมได้ไปหา พี่ชายคือในสาย สายป่าสายปฏิบัติ ก็ครูบาอาจารย์ก็หลวงปู่สวงเหมือนกัน
อืม
ท่านเป็นฤาษี ท่าน อยู่ป่าอยู่ถ้ำหลายปี แล้วก็ได้ไป
อืม
เหมือนเหมือนกับหลวงปู่ให้ไปรับ
อืม
เอา สมุนไพรอันนี้มา
อืม
ก็ไป ได้มาหลายอย่าง มีรักษาเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเลือดลมแล้วก็ เกี่ยวกับหืดหอบเกี่ยวกับโรคสะเก็ดเงิน
หืดหอบด้วยเหรอ
ครับหืดหอบด้วย
อืม
แล้วก็ มันจะมันจะมีตัวยา ตัวหนึ่ง ซึ่ง มีสรรพคุณต้านมะเร็ง
ต้านมะเร็งด้วย
ต้านมะเร็ง แล้วก็แต่ตัวยาอันนี้น่ะ เคยใช้กับ โรคอย่างอื่นแล้วได้ผลแต่ยังโรคมะเร็งเนี่ยเรายังไม่เคยได้ใช้ แต่ ท่านปู่ฤาษี ที่ท่านให้มาท่านบอกว่า เคยรักษาคนหายแล้ว
ปู่ฤาษีที่ไหน
ตอนนี้ท่านท่านอยู่ที่เพชรบูรณ์ครับ
เพชรบูรณ์
ครับ เป็นผมเรียกแกว่าพี่เนาะพี่ก็ ปู่ฤาษีก็ยังไม่เอ่ยชื่อท่านดีกว่าเพราะท่านไม่ค่อยชอบ
เหรอ
ท่านไม่ค่อยชอบออกเนี่ยท่านอยู่แต่ป่าท่านอยู่ถ้ำเก้าปี ท่านถึงออกมา ครับ
อยู่ในถ้ำเก้าปี
ครับ
อ่ะแล้วท่านอาหารการกินล่ะ
โอ้ท่านชั้นหน่อไม้ชั้นกล้วยปลาชั้นมันจะมีข้าว ที่ ลูกหลานที่เขารู้จักเขาไปถวาย
เข้าไปในถ้ำนี่เลยเพชรบูรณ์เหรอ
ครับ แต่ที่ท่านเข้าไปปฏิบัติเนี่ยไม่รู้ท่านไปปฏิบัติถ้ำไหนบ้าง แต่บ้านท่านอยู่เพชรบูรณ์ ก็ไปได้ ความรู้มาจากท่านท่านก็สอนทุกอย่าง แล้วก็ พาไปหายาด้วยพาไปเอายาด้วย แล้วก็ลองให้ดูด้วย
ลองยังไงอ่ะ
ลองโดย เอามาแช่น้ำให้กิน
แล้วอ๋อแล้วรู้สึกยังไงเวลากิน
มันจะมันจะรู้สึกโล่ง พอมาถึงบ้านที่สุรินทร์ ป้าแก อายุมากแล้ว แปดสิบกว่าแล้วแกเวลาเยี่ยวแกจะเยี่ยวขัดแกทรมานมาก ผมเอายาตัวนี้น่ะ ไปแช่น้ำให้กิน
ในคลิปหน้าเราจะมาติดตามสมุนไพรของอาจารย์แก้วว่าจะรักษาอาการของคุณยายในเรื่องระบบทางเดินปัสสาวะได้ไหม แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นมิใช่ทุกท่านจะหายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อิลิเมียอองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิลิกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ